โอเคก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชุดชุย โอ้ยไม่ได้พูดเปิดคลิปนานโอเคเดี๋ยวพูดใหม่ โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยี จีจี ชุย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Galaxy กันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Nico Nextbot Nextbot เออ มันเป็นแบบ ที่เห็นนะที่เห็นเขาเล่นคนเล่นกันบ่อยแบบ เขาเรียกว่าไง PNG โง่ๆอ่ะแบบ jump scare PNG โง่ๆแบบบึ้มบึ้มบึ้มมันคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกเราน่าจะพอเล่นได้แหละ ดูดิ วันนี้จะมีสักกี่กี่กรีด วันนี้จะมีสักกี่กรีดคงไม่มีสักกรีดแหละ ไม่มีไม่มีสักกรีดแหละพี่ว่าอาจจะเด็กๆนะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มันกดรูปบุคคลที่หนึ่งไงอะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบท สี่ห้าหกจิ้งจกยักไส้ เอ บี ซี จักรจี้ใจเธอ เราออกมาวิ่งวิ่งก็วิ่งก็แฮมทาโร่
เอาเอามาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
ตัวใหญ่ใช่เหรอ มองไม่เห็นตัวเองอะ <laughs> พี่มองไม่เห็นตัวเองอะทำไมตัวกูแบบใหญ่ๆแปลกๆ what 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 ตีเอ้ยไม่มีไม่มีสกิลแหละพี่ว่าอาจจะเด็กๆนะ ใครลากตีนมาเนี่ย ฮะเมื่อกี้ใครกรีดฮะเมื่อกี้ใครลากตีนมามาเอาใหม่ เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งสัญญาณไม่ดี สัญญาณไม่ดีเป็นเพราะว่าเธอ ใจคอไม่ค่อยดีเอาประตูปิดเอง เดี๋ยว เราออกมาวิ่ง วิ่งก็ วิ่งก็ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย โอ้ย โอ้ยยังไม่ทันได้เล่นเลย เชี่ยเนี่ย เฮ้ยโดนโดนแคมแล้ว เชี่ยโดนแคม อะไรเนี่ย เอาเลยไปฮึบฮึบฮึบจุกอินเดอะจุกจุกมิวสิกอ่ะอ่ะเคจัมล็อกหลบไม่กลัวไม่กลัวเอาดิดูดูเป็นตัวอย่างไอ้หนูโลนได้ทั้งวันอ่ะได้ทั้งวันอ่ะได้ทั้งวันอ่ะเอ้ย <laughs> เอาไม่มีใครออกมาด้วยอ่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยเปิดประตูเปิดเออ ไปไป let's go let's go yo yo what the fucker เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาทางนี้ ลิฟต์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 เออขึ้นลิฟต์ สวย โอเค โอเคไม่มีใครมาแล้ว เราออกมาวิ่งวิ่งก็วิ่งก็แฮมทาโร่สนุกจริงๆวิ่งก็วิ่งก็แฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ มาเล็ดทานตะวัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิงวิงเกอร์วิงเกอร์แฮมทาโร่เป็นไง ไปเนี่ย โอ้โอ้เอ้ยไอ้หน้าขาว จุกจุกจุก music จุกจุก music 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 radio เคจัม เคยเล่นนักบอลด้วยว่าสับขาหลอกเออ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 เป็นไงอะจังหวะ A B C Z Z หลบอืมจุกจุกจุกเป็นไงสวนกระแสสวนกระแสได้ทั้งวันน่ะได้ทั้งวันน่ะไอ้หน้าขาว สวนกระแสเป็นไงอะเป็นไงอะไม่ไม่เท่าไหร่นี่หว่าดูดูยืนยืนจ้องหน้ากันคิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
คิมิโนโตะคิมิโนโตะ ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเกมโคตร easy เลย โคตร easy เลย ดู เฮ้ยเฮ้ยติด เชี่ยติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะใครปิดอะไรอ่ะ คีมิโนโตมาให้สองเลยให้สองเลยให้สองเลยอ่ะวนวนรอบกองไฟฮุนลาฮุนลา อยากไปทะเลฮุนเลฮุนเล เยเยสเปลา ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอะไรวะโอ้ไม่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 สนุกเลย ไม่สนุกเลย โอ้ยเชี่ย เฮ้ยไอ้มืดนี่ใครเนี่ยเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้หน้าขาวนี้ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเปิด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 ประตูเอากูเข้าไปด้วยไอ้เชี่ยเอากูเข้าไปด้วยเออ โอ้ พ่อมึง พ่อมึงพ่อมึง พ่อมึง เชี่ย ไปแล้วมั้งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรเฮ้ยมึงพาตีนมาทำไมเนี่ยโอ๊ย อืม Jesus เออตืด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 เต้นหน่อยเต้นหน่อยยืนอ่อยเต้นเลยขึ้นเวทีเลยโชว์ไม่กลัวไม่กลัว ตึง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  ตึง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 เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เชี่ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แอบในตู้ได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย ทางตัน เฮ้ย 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 เชี่ย โอ้ยลี่ชีตโอ้ลีชีต เอาไงเนี่ย มัน มัน มันกำลังจะเข้ามา เฮ้ย จังหวะนี้แหละ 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 อืมพี่ มัน ไอ้ก้า อุ้ย เชี่ย ไอ้นี่ ไอ้นี่หน้าใหม่ มา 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 จ้องตากัน จ้องตากัน เออ เออ ไม่เท่าไหร่ มา มา โอ้ย โอเค ทาง ทางที่อันตรายที่สุด คือทางที่ปลอดภัยที่สุด ใช่หรือไม่ อ่า ทาง ทางที่ปลอดภัยคือทางที่อันตราย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โดด หนี หนี อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น ยังยัง อะไรวะ โอเค เราอยู่ระดับสองว่ะ เชี่ย เชี่ย คีมิโตโตะ เอาชมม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 าชม มาชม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  เอาประชุมประชุมประชุม เฮ้ย เฮ้ยเฮีย Holy shit จุกได้ยาว ตรงตรงนี้ไม่ไม่เหมาะแก่การจุก จากไป จากไปตรงไอ้เนี้ย ลงรถอะ ตรงนี้ก็จุกได้นะ ถ้าเล่นเล่นเล่นดีๆอะจุกได้นะ อือหือจุกได้นะ จุกได้นะ